การพังทลายของคนนั้นเป็นการพังที่ร้ายกาจนัก เป็นการตายทั้งเป็น อาคารบ้านเรือนที่พังทลาย มีโอกาสสร้างใหม่ได้ ให้งดงามมั่นคงกว่าเดิมได้ แต่การพังทลายของคนนั้นยากที่จะกลับสร้างขึ้นใหม่ ให้มั่นคงงดงามยิ่งกว่าเดิม หรือแม้ให้เหมือนเดิมก็ทำได้ยาก การพังทลายของคนนั้น เป็นการพังของชื่อเสียงเกียรติยศ คนไม่มีเหตุผลมากๆ ลำเอียงมากๆ รู้กันมากขึ้นเพียงไร นั่นคือการนำมาซึ่งความพัง พังจากความเชื่อมั่น ความเชื่อถือ พังจากความศรัทธา เพราะฉะนั้นเมื่อยังเป็นผู้ไม่เอียงมากมายนักด้วยอคติ ถ้ายังมีโอกาสที่จะช่วยตนให้พ้นจากความพังดังกล่าวได้ เมื่อจะรักจะโกรธจะหลงจะกลัว ก็อย่าให้เกินขอบเขต จนถึงเป็นผลให้เกิดความลำเอียง พยายามใช้เหตุผลให้มาก ยึดถือความยุติธรรมและเหตุผล และที่สำคัญคือนึกถึงตนเอง ว่าจะมั่นคงหรือจะไม่มั่นคง อยู่ในความศรัทธาความเชื่อถือของคนทั้งหลาย มากน้อยเพียงไร ขึ้นอยู่กับอคติในตนนั่นเอง